สวัสดีครับทุกคน อ่าวันนี้นะครับอ่าก็ เป็นเมนูกล้วยนะครับกล้วยน้ำว้านะครับ และแหนแดงนะครับผสมผสานกัน ตอนนี้ก็กำลังดื่มด่ำกับกล้วยอยู่นะครับ เพราะว่า เขาชอบเหมือนกันนะครับกล้วยกล้วยสุกนะครับกล้วยน้ำว้าสุก และแหนแดงนะครับตอนนี้ก็ผสมผสานกันกินอยู่นะครับ นี่คือกลุ่มหนึ่งนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่อีก ฝากฝั่งด้านโน้นนะครับ ฝากฝั่งด้านโน้นกำลังกินกันอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นฝากฝั่งของกล้วยนะครับกล้วยแล้วก็แหนแดง ดูกันชัดๆเลยนะครับ กินอย่างอร่อยอร่อยมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมว่าเขาชอบเป็นพิเศษเลยนะครับกล้วย อันนี้ก็แหนแดงนะครับกินแหนแดงอยู่ มีกล้วยผสมด้วยนะครับข้างล่างมีกล้วยนะครับ ข้างบนก็แหนนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะกินกล้วยนะครับ ดูดีๆครับนี่ก็กล้วยเหมือนกัน นะฮะ แหนแดงมาใกล้มันก็ไม่ค่อยกินแต่กินกล้วยนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว จะอัปเดตลงใหม่ นะครับ สวัสดีครับ